ครับสวัสดีนักเรียนโรงเรียนมัธยมนครรังสิตทุกคนครับสวัสดีเย้เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายการ เอ็ม เอ็น อาร์ Show รายการนี้เนี่ยจะให้พวกเราเจออะไรที่สนุกสนานนะครับเปิดเทอมมานักเรียนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะมีคุณครูหลายๆท่าน ไม่เจอแล้วคุณครูเนี่ยบางท่านจะมีการขยับขยายปรับเปลี่ยนหน้าที่เกิดขึ้นนั่นเองจึงถือโอกาสนี้นะครับให้คุณครูได้มาพูดคุยอำลานักเรียนทุกคนแล้วก็ได้รู้จักกับตัวตนของคุณครูด้วยเช่นกันครับมาพบกับคุณครูท่านแรกครับพบกับคุณครูเก๋ได้เลยครับเย้สวัสดีครับครูเก
สวัสดีค่ะครูน้อสวัสดีค่ะนักเรียน
๋ ครับสวัส ดี เรามีเกมให้คุณครูเก๋ได้เล่นแป๊บหนึ่งเนาะตื่นเต้นไหมเอ่ย
ตื่นเต้นค่ะ
เพราะว่าพอเท่านั้น
เนี่ยมือสั่นหมดแล้วเนี่ย
มือสั่นหมดเลยนะครับมีกติกาอยู่ว่าครับครูเก๋ถ้ากรณีแบบว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้าใช่ให้ยกสีเขียวถ้าไม่ใช่ให้ยกสีแดง
<laughs> ตื่นเต้น เคยค่ะ เป็นการดูชั่วโมงผิด
อ่า
แล้วก็ดูวันผิด
ครับ
ก็เลยเข้าผิดห้องอย่างเช่นวันนั้นอ่ะวันจันทร์คาบแรกสอนมหนึ่งทับหนึ่งแต่บังเอิญไปดูคาบของวันอังคาร
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นว่าเข้าห้องมหนึ่งทับสองแทน สืบเนื่องมาจากเรื่องเข้าสอนผิดห้องนี่แหละค่ะพอถึงคาบหนึ่งคาบสองปุ๊บเราเข้าไปนักเรียนก็แกล้งว่าครูไม่ใช่คาบครูครูเข้าผิดห้อง นี่ค่ะ มีมี
มีนะครับผม หนึ่งสองสามแชะนี่สองสามแชะอ่านี่ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณครูตี๋เล็กครับเย้สวัสดีครับครูตี๋เล็กครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่า
ตึงนึง
เคยเข้าผิดห้อง ความที่สอนตั้งแต่มหนึ่งมสองมสามและมสี่เราก็ไปนั่งรอ นั่งรอจนแบบทำไมไม่มีใครมาเลยจนแบบต้องไปบอกครูประจำชั้นว่า รบกวนช่วยตามนักเรียนให้หน่อยแล้วก็ครูประจำชั้นก็บอกกลับมาว่าเด็กก็รอตั้งนานแล้วนะครับครูไปถึงปุ๊บอ้าว ตัวเองนั่งรอจนจะหมดคาบแล้วคือนั่งอยู่ผิดห้องใช่ เคยเหมือนกันครับ เหตุการณ์ที่ทำให้ ตกใจมากกว่า เดินขึ้นบันไดมาครับสะดุ้งหรือสุนัขนี่แหละมาจากไหนก็ไม่รู้เจอกันพอดีต่างคนต่างสะดุ้งกันเกือบตกบันไดครับแล้วก็ขำตัวเองอยู่
ต้องมี
ต้องมีใช่เราต้องมีมุมที่ตัวเองมั่นใจอยู่แล้วใช่
นะครับผม อ่า พร้อมหนึ่งสองสามครับ
เออ
แชะนะครับอ่า
ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ใช่ไหม ตอนนั้นน่ะ ตอนที่มีคำสั่งโอนย้ายมาค่ะ ตัวเองคิดว่าตัวเองจะต้องไปสอนอนุบาล แต่มารู้ว่าตัวเองได้มาอยู่มัธยมก็น่าจะประมาณหนึ่งสัปดาห์ หลังจากที่ก่อนที่จะย้ายมาที่นี่ ความรู้สึกตอนนั้นก็เลย มัธยมก็มัธยม ก็คือสอนประถมมา สอนประถมมา แล้วก็มาสอนมัธยม แต่ก็สู้ๆค่ะ
ครับ
ไหวอยู่แล้วค่ะ
ดีใจเลยอันดับแรกรู้สึกดีใจมากโอ้ย ตื้นตันนะครับตื้นตันมากรู้สึกดีใจครับพอ รู้ว่าตัวเองจะได้มาปฏิบัติงานอยู่ที่โรงเรียนมัธยมนครรังสิตเนี่ยก็ นอนไม่หลับ นอนไม่ค่อยหลับเลยเพราะว่าจะได้มาพบปะในเรื่องของนักเรียนแล้วก็เพื่อนครูใหม่ๆทำให้รู้สึกมีความตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วยครับที่ได้มาร่วมงานที่นี่ครับ
วันแรกที่เข้ามาที่เดินเข้ามาในรั้วเสร็จดำ
ใช่
วันนั้น โรงเรียนน่าอยู่มากๆน่าจะมีความสุขกับการอยู่ที่นี่นะคะอาคารสะอาดสะอ้านแล้วสิ่งที่ครูประทับใจเลยเนี่ย ครูเดินเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินเข้ามาเปิดห้องประชุม ห้องประชุมหรูมากค่ะ ครูชอบมากเลยตอนนั้นครูชอบห้องประชุมมากตอนนั้นท่านท่านผอ.พุทธรัตน์ท่านก็นั่งอยู่ท่านก็รอต้อนรับอย่างดี
ประทับใจที่สุดเลยหลังจากที่ได้มาต้องฝากถึงทางผู้บริหารนะครับแล้วก็คณะครูทุกท่านเลยนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำตั้งแต่แรกๆที่ได้เข้ามา ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่คอยแกล้งบ้าง ทำทำเหมือนเสียงแบบไมค์ไม่ดีอะไรเงี้ยเด็กก็จะบอกว่าครูครับไมค์ครูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เป็นความทรงจำดีๆที่เคยได้ประสบพบเจอมา
ครับ
นักเรียนลูกๆของครูทุกคนนะคะโชคดีมากที่ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนมัธยมนครรังสิตที่เรามีกลุ่มวิชาที่ ให้นักเรียนเลือกได้หลากหลายวิชาตามความต้องการของนักเรียนเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวความรู้ในเนื้อหาวิชาที่เราเลือกเพื่อเราจะได้นำไปใช้ในการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนค่ะ
ครูไม่ได้ไปไหนนะครับครูก็จะอยู่ในความทรงจำของพวกเรานี่แหละนะครับก็ฝากถึงนักเรียนทุกคนที่ครูได้สอนรวมถึงม สองทับสามนะครับที่เป็นครูประจำชั้นอยู่นะยังไงก็ขอให้พวกเราเนี่ยตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็อย่าไปเกเรกับคุณครูท่านใหม่เขานะครับอย่าไปอย่าไปแกล้งครูเขามากเดี๋ยวครูเขาจะร้องไห้เสียใจได้นะครับยังไงก็คิดถึงทุกคนรักทุกคนครับ
หน่อยนักเรียน
อ่าค่ะ
บ๊ายบายไว้เจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน